สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมา makeup ลุคนี้กันเลยงานผิวในลุคนี้นะคะ เว็บต้องการความบางเบาแต่ปกปิดนะคะ เว็บเลือกมาเป็นแบรนด์เจ้านางนะคะสี Honey Beige 02 นะคะ ปาดเดียวคือจบรู้เรื่องปกปิดสุดๆ ถ้าใครที่มีรอยดำที่เข้มกว่านี้ก็คือสามารถ build layer เพิ่มได้นะคะ มันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากทุกคนเหมาะมากกับสภาพอากาศประเทศไทยนะคะและที่สำคัญเลยทุกคนน้องมีสารกันแดดนะคะ SPF 30 PA 3บวกนะคะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีสารบำรุงเรียกว่า Hyaluron Essence ตามมาด้วยแป้งของเจ้านางนะคะเลือกเป็นเบอร์ 02 เหมือนกันนะคะ เจ้าตัวพัฟที่แถมมากับตลับคือนุ่มนิ่มมากทุกคนและจิกสีได้ดีมากนะคะสวอชสีให้ดูนะคะ คือเบลอผิวได้ดีมากนะคะเดี๋ยวจะลองเกลี่ยให้ดูนี่ทุกคน ทุกคนสังเกตเว็บไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ไปนะคะก็คือแบบแป้งของเขาคือเบลอได้สุดๆมากระวางพางได้เลยมั้ง ปกปิดมากส่วนตัวคือชอบมากนะคะอันนี้ก็คือจะลงเป็นจุด T-zone นะคะ แล้วก็ contour บริเวณกรอบหน้าจมูกนะคะ แล้วก็ลงแป้งเขาอีกครั้งด้วยนะคะ คือให้ลุคที่แบบสบายผิวมากขึ้นนะคะ contour เก็บจมูกแล้วก็กรอบหน้าเรียบร้อยนะคิ้วแล้วเขียนคิ้วเสร็จแล้วก็เก็บด้วยรองพื้นของเจ้านางนะคะเบอร์ 02 คาดเบ้านะคะ เลือกเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลแล้วก็ตามด้วยสีดำนะคะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ค่ะ แบบเฉียวๆ แก้มสีส้มนะคะ แบบบ่มแดดบ่มแดดหน่อยแล้วก็ปัดขนตาเติมกระนะคะ ตามลุคนะคะ แล้วก็นี่ทุกคนเขาสามารถเพิ่มเป็นจุดกระทบแสงได้นะทุกคนแบบเพิ่มให้ความแบบหน้าพุ่งหน้าฉ่ำนะคะ นี่ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนกับเจ้านางนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ด้านล่างเลยนะคะ หรือไม่ก็เพจ Facebook ของเขานะคะ นี่ finish look แล้วค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะลุคนี้ชอบกันไหม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
You can hit my phone if you need some help.